นั่งพุ่นลูกปีใหม่ ลุกขึ้นไป
โอ้ย
เกือบกูหาย เฮ้ยอย่าฝ่านั่งอย่าฝ่า
มึงก็มาผู้หน่อยแท้
อ้าวบัดนี้ตำ พริกกรอบดีขนาดพริกตากแดด อืมเต้นออกกับปะนั่น
ตำแซ่บๆได้ยายหวีเจ้า
จ้า
สิมากินน้ำมื้อนี้บ่ได้กินหึงเลย
เออเออ
ก็ได้เข้ากล้องหึงแล้ว
บ่ยากบ่ยาก มีความยาก ว้าย
แซ่บๆแซ่บๆเผ็ดๆ
เดี๋ยวนี้นี่ก่อนเด้อ อันที่เฮาตำนี่มีกระเทียมสองกีบยายเอาใส่นี่กับบักพริกแห้งค่ะ เอานี่กับมะเขือเทศ
อืม
แต่มะเขือเทศหลายๆเนาะมันจังมีน้ำ
อืมอูมามิ เยอะๆว่าติ
<laughs> อูแม่มีก็สิใส่อยู่โอ้ยมาน่าจะเป็นหมดว่างอีหยังลงกับหมดหลายพี่น้องเอ้ย นั่น เป็นจังไดล่ะเนี่ย หมดกับหมดเนาะมุ้ยกระดูกดอกเอา
กินใส่กันโลด
อืม
มันจังอิ่มตัว โอ้ยมาห่อนเถอะดิ
อืม
ร้านก็มานำมื้อนี้
อ้าว
ให้ไปนำแน่ค่ะว่ะ
อยากมา แม่ร้านก็ได้ ยายหันขาดน้ำตาลหน่อยเลยยายมักหวาน
เปรี้ยวหวานโดดเด้อ
<laughs> น้ำเสื่อมเลยนี่พี่น้อง น้ำปลาแดกก็ใส่ถุงมากค่ะ ใส่เยอะๆเลยเพื่อข้าวปุ้น
พ่อ
<laughs> ว่าพ่อไว้แต่เนาะ <laughs> ผงนัวเดี๋ยวพ่อไว้บ่
พ่อตัว ใส่หลายแซ่บหลาย
อืมนี่
ฟันลงไปอูมามิ
อ้าวนี่ซ้อนครึ่ง
มื้อปูดองเนาะ
บ่บ่ได้ดอง
บ่ฝนตกลิ่นๆบ่ได้ดองไว้
อ้าวมาหุงเฮิมลงบัดนี้ ปุ่น หุงเฮิมได้นี่อ้าวลงไปเลยค่ะ
ปลาแดกคือตวงดีเลยเนาะ
คักอยู่
กินเบ้ย
หอม
เขาเอิ้นอิหยัง ปลาแดกอัน อิหยังก็เขาเอิ้น
เป็นแม่เลี้ยง
ปลาแดกตวงปลาแดกอันนี้นะ
ปลาแดกโหนง
เออโหนงเพิ่นว่า
โหนงนัว เอาลงนี่ พันนี่
เอากินกับเอาหั่นตัว
เอาเลย
ใส่น้ำปลานิดนึง
ปลาตัด
น้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยเพื่ออันเพื่อข้าวปุ้นพี่น้อง
พ่อมันสิเละบัดนี้
อืมสุดยอด หมูหุ่งกับหมูหุ่งเฮิมเด็ดมาใหม่ๆ บ้าสุดยอดค่ะ โอ้ย เอาตำแล้วสีเทลงได้บัดนี่ พี่น้อง เอาอะ หุ่งเฮิมมาหุ่งเฮิม
มีผัก มีผักหยังแหน่ล่ะเรา
ผักกะอันทั่วผู้ ผักกาดขาว กระถินนั่นดิ เอาไว้ข้างในนี่เดี๋ยวสิเอาใส่อันผักค่ะ
เอ้ยว่าเป็นตาเผ็ดแท้ น้ำลายแตกยาวๆบัดนี้
อ้าว ปอกกระถินลงสตออีสานหั่นเอาลง อ้าว เดี๋ยวเฝ้าลงทางนั้นเดี๋ยวสิเอากุ้งลงทางนั้น หาทั่วผู้นี่หาหม่อง ให้ กุ้งเขาที่เอาแบบใดวะเอา จัดกุ้งงามๆเนี่ย
จั่งซั้นล่ะพอดีแหละ อืม เอามาทางเราหลายๆแหน่แม่เว้ยผักนี่
หอยแมงภู่
พอแล้ว มาบัดนี้
อ้าวแบบนี้
คันว่ากินแล้วฟ้าวแล้วเดะนี่
จัดหนัก อ้าวเขาเอาอยู่บ่
บ่เอานะ
บ่เอาบ่
สิกินข้าวปุ้นแทน
สวัสดีพี่น้องนะที่ สวัสดีเทื่อนึงสวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ สิพามากินตำบักหุ่งค่ะอ้าวมากินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเหิมยามบ่าย
ข้าวก็ฮ้อนๆค่ะจักสิได้กินบ่ได้กินเด้อข้าวย่านกินอันข้าวปุ้นอยู่เด้อ
กินก่อนแม่จะของของส่องนะ
ผักกับ เดี๋ยวก่อนผักกับก็มีทั่วผู้อันนี้มีน้อยหนึ่งค่ะผักเกษตรผักเกษตรน้ำค่ะ ผักกาดขาว
ข้าวปุ้นกุ้งว่าติ
กุ้งกุ้งอันลวกค่ะแล้วก็อันหอยแมงภู่
แคบหมู ย่องบัดนี้
แคบหมู อัน
ย่องก่อนเลยเด้อเจ้านี่
สิมีอันนี้นำบัดสุดท้ายนี่พี่น้องนี่ข้าวต้มมัน
ข้าวต้ม โคมไผเคยกิน
มัดค่ะ ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้ค่ะ นางเอกค่ะ
มักเล่นฟ้าบ่ริมไม้
ลิ้นฟ้าค่ะ
ย่องก่อนละเด้อ
เอาค่ะ สอนน้องคำประจำตระกูลต้องการบ่
บ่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 มัก
โอ้
สอนมันสิไปคือมือเนาะ
จ้าจ้าแล้วแต่
ใส่ก่อนเลยเด้
เอาเอาเลย กำลังเคลียร์สิ่งที่อยู่ ห่อนเหงือเซ็ตเหงือก่อน
แซ่บ คันว่ากินแล้วไวขนาดเด้ แง่นติบ่ได้กินหลายมื้อ
งอกงอกอ่ะ มาบ้างเลยพี่น้อง
เทกระจาดลงนี่พอแห้งเลยเนาะ
โดนล่มได้เว้ย
แต่ดีดเข้าตาเลยเนาะบัดนี้
ครับเนาะ
อืม
มันมันสด
ลงจากต้นใหม่ๆ กินยามแดดยามบ่าย ดีดใส่ตาซะบ่น้อเนี่ยนี่ มันคือคักแท้
โอ้ค่าขนาด
ยายหวีก็ฝีมือบ่ทันตกเนาะเจ้า
อืม คักเติบอยู่
คนซ่าว่าติ เผ็ด
พริกแห้งบางหลายหนึ่งเลยกำหนึ่ง
พริกม่วนเผ็ดคัก
มันเป็นหมึกพริกแรงเขาตากไว้
อืม บอกว่าหยังกุ้งกินเบิดเปลือกนี่มันจั่งได้กินหลายตั่ว
มันแซ่บบ่
อืม คันว่าใจร้อนแล้วข้อย กินทั้งเปลือกเด้ข้อย ขี้คร้านแกะ
มันเบาอีหลีเด้แซ่บคักเนาะ
อืม
หอยมันผูกกระแดงขึ้นมา
อืม
ตัวแบบนี้ค่ะ
แซ่บก็แซ่บ ร้อนก็ร้อน ร้อนแดด
เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
ข้าวเที่ยงเลยบ่ายสองเลย
เขาบ่ายสองอยู่แต่ว่าเป็นข้าวเที่ยงเฮา <laughs> เฮาเจ้าบ้านเจ้าไร่เจ้านาหิวยามใดกินยามนั้นนะมามามากินน้ำกัน
บากอันนี้แก่จักหน่อย
กินอยู่ไร่อยู่นา
ตัวผู้
แซ่บคักพี่น้องเอ้ยลูกหลานยายพามากินพามาตำเลยเด้อย่างหมูกระทะเนาะค่ะ
เผ็ด
ย่างหมูกระทะ
เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน
เจอเหรอ
แพ้หูคักมื้อนี้เผ็ดอยู่มัดเลยยายหวีเฮ็ดเสร็จละ
อืมคำหนึ่ง
ผักเกษตรข้ามฝั่งก็เด้อ
คำเลยเอามา
ข้ามเขตข้ามแดนขออนุญาต
บ่หลายให้ให้ร้านเด็ด
อืมมะเขือยังหน่อยๆ
เกลือเปาะ
บักบูมตัวผู้มันเจ็บผักเก่ง
ขออนุญาตกินน้ำมันเด้อเผ็ดแห้ง
บ่ลง
<laughs>
เผ็ดเผ็ดเจ้าบ่ได้เลยมึง
ดูสิ่งนี่หอยแมงภู่เด้อเนี่ยแดงกี่คืนอยู่
โอ้ยบ่จักน้ำมูก มันสมน้ำหน้าเจ้าของคักบาดนี้เจ้าก็บ่ได้ เฮ็ดหลาย
ปราบเสี้ยนบักพริกบักพริกปราบเสี้ยน
น้ำตาแตกน้ำตาแตน โอ้ย ยายหวีเฮ็ดเสร็จแล้วมื้อนี้ เอามือยุบหลายๆ
พูด
กินข้าวเปลือกแล้วค่อยกุ้ง
อืม
อีผ่านแกะ
กินรสแก้วดี ขออนุญาตแกะก่อน
อืม
<laughs> เนื้อหวานอยู่เนาะ
ไว้ อืมว่าหิวก็แม่นจ้ะขี้คร้านแกะมันบ่แข็งอะนะ มันกินได้อยู่
แซ่บ
ยายหวีมาส่วนก็ถือเสือแล่นนำเพิ่นโลด
<laughs>
<laughs> คันจักว่าแนวนี้ ก็สิให้บักบุ๋มไปเอาผักกฐินแล้วเว้ยมื้อเช้าน่ะ บ่จักแมงมี
จังหวัดจักแม่งไม่น่ะยามัน ธรรมชาติ น้ำน้องสาก็งามขนาดเป็นตาอาบคัก
อืม
ด้อยมึงเนี่ยเนาะ
ร้อยแล้วคันบ่เลิก
มันหอดเนี่ยเลือกคนเนี้ย
จังว่าแล้วจะมาบ่กล้าลง โดดลงก็สิจมมิงเลยเด้เนาะ ว่าทันอยากตายเด้เว้ย
ด้อยอะไรเว้ย
ท่ามันก็สั่นบ่แม่นบ่
อืม เจ้าเมืองทางน่ะมันเต็ม
ฝนตกว่าหันนี่เด้
อืม ลูกหลานกำลังขุด น้ำผัก
พี่ปลาเสี้ยน เผ็ด แดงใจวาย
เพื่อมันเพื่อแซ่บ
เอาอยู่กันจักตัว
เอา
บ่ได้แกะหัวมันได้เสียเวลา
มันเข้ากันหรือเปล่า
อืม บ่ได้แข็งกินโลด มันจั่งได้กินหลายตั่ว
จักข่อยว่ามันแนวแก้ข่อยก็แก้ข่อยบ่เคยกินเปลือก <laughs> อืม
เอาเปลือกออกมันบ่ได้กินหลายตั่ว
ถนัดไผถนัดมันเอาโลด
อืม
เนาะพี่น้อง ว้าว ถนัดไผถนัดมัน ของแซ่บมันผู้มักเพิ่นยังว่าหั่น เพิ่นมักก็แซ่บโลด
ว่าหิวก็แม่น
แนวมันบ่แซ่บก็แซ่บ
มันขี้คร้าน คือง่ายง่ายจั่งใดก็ได้ โอ๊ย บักกะถินมาอยู่พี้ตั่วนี้ กินไปนำไห้ไปนำบาดนี้ มันตายบ่
<laughs>
<laughs> อืมสมน้ำหน้าเหือดบ่ แฮ่งก็อยู่หมัดเลย
อยู่หมกม่วงเลยพี่น้องม่วงกับบักขาม เมืองเขาอืมงามคัก
เขาก็ต้องถอก
ตัวแก่แล้วก็มี
ท่วมหัวนั่นนะ อื้อ โยนมาพอดีปาก เส้นข้าวปุ้น มันบ่เข้าปากก็สิถูกใส่แล้ว <laughs> ถูกตาจักแหละ มอดกระบองเจ้าของ
ถือคุ้มตาจังมา
อืม
อืม
อืม ตำบักหุ่งให้แล้วบัดนี้ <laughs> ยายหวีเฮ็ดเส้นคนกินผู้ ยายสมน้ำหน้าคัก
หวานคักกุ้ง
มื้อนี้บ่ได้หยวมคักปานใด มันเผ็ด คันบ่เผ็ดสิส่ำใดวะติ ขนาดเผ็ดก็ยังยุบคำบักใหญ่ มันแพ้รู้คักพี่น้องเอ้ย
เผ็ด แสบฮ้อนใส่กันกับอัน <coughs> บักลิ้นฟ้า
มะเขือหน่วยน้อยน้อยก็มาคือขม บ้านเรามันบ่มีอย่าแกะถิ้มกุ้งขาวกินโลด ซื้อมาก็แพงบ่แรง กินแม่นทั้งเปลือก
ไม่กินบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
กินได้เด้อข้อย
อืม
มันจั่งอิ่มไวบ่ ซื้อกิโลสองร้อยสามร้อย
เอายาวจักหน่อยจะคำสองคำเพื่อพี่เพื่อน้อง <coughs> เป็นอย่างไหนเนาะผู้น้ำท่วมใครแน่ละบ่
เผ็ดมื้อนี้ อืม แพง
น้ำท่วมน้ำหยังโคบอกโควิดให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลานเอื้อยน้องเบิดสุผู้สุคน ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บก็มากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อ ข้าวเที่ยงไปหาบ่ายคำ <laughs> เอา
ขนาดเผ็ดเดะนี่บ่เผ็ดสิส่ำใด
เอาเพื่อพี่น้อง จวดก่อนนี่
อื้อ จักเหี่ยจักห้วย จั่งว่ากินนำลูกชายมันก็ด่า
เนี่ยเนี่ยมันแซ่บคักเลยสิ
อืม จักเหี่ยจักถิ้มนั่นล่ะ มันก็แม่นความเขาอยู่
อืมบ่
ระวังบ่ได้ก็เหี่ยคือเก่า เผ็ด
แก้เผ็ดบ่
บ่ เอาโลดเจ้า
อืมแก้เผ็ดนะคำหนึ่ง ขนมหมกพี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดเองเด้นี่แซ่บคัก
จับดอกผ้าอ่อน
เผาพออ่อนก็อ่อนเผาน้ำหอมบัดนี้หอมมันใบเตย จิ้มใส่ก็ได้ดอกอยู่ให้อยู่นะ มาแซ่บเถอะ แก้เผ็ดได้อยู่ดี อืม อืมแบบ เช็ดมือ คือเช็ดปาก หัวพื้น
อืม จอดบ่แก้วเผ็ดหลาย
อ่ะ
<laughs>
ลาพี่น้องลูกหลาน
ว่าแต่บ่ย้านบักพริก
ก่อนสิจากไปยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆถึงหวยรางวัลที่หนึ่ง สุขๆหมานๆเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ
ขอบคุณเด้อมาเอิ้นมื้อนี้
สวัสดีค่ะจ้า